สวัสดีค่ะ พวกเราพาแมวกลับมาอพาร์ตเมนต์แล้วนะคะ มาดูต้น มาดูตำลึง โตขึ้นแต่ต้องรีบเก็บ เพราะถ้าไม่เก็บค่ะใบจะเป็นเหมือนกับเป็นรอยไหม้นะคะ ส่วนพริกที่เห็นนี่คือพริกปีศาจเอามาตาก เก็บกิ่งไม้มาจากข้างล่างแล้วก็ผ่าพริกปีศาจเอามาเสียบ ไม่กี่วันเขาก็แห้งค่ะ ตำลึง ตำลึงงาม ลิ้นมังกรงามมาก งามมากๆเลยค่ะ เสือก็งาม รดน้ำไว้ให้เต็มถัง เต็มถังเล็กๆที่ปลูกนะคะ ก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์ มะกรูดก็งาม ถ้าหากมองเห็นเส้นผมหรือมองเห็นขนแมว ต้องขอโทษด้วยนะคะ ป้าอิ่มเอมไม่ได้สวมแว่นตา สายตาไม่ดีแล้ว เคลก็ไม่โตขึ้น ทั้งที่วางตรงนี้อากาศเย็นนะ เพราะว่าอยู่ใกล้หน้าต่าง ดูสิหูเสือกับเถายะนาง นี้ ดอกออมแซบ ออมแซบนี่ออกดอก 5-6 ช่อเลยนะคะ ยะนางก็ไม่งามเท่าที่ควร ส่วนนั้นเป็นจากนาราย จากนารายเนี่ย เวลาใบเหี่ยวแบบเนี้ย จะรอดูซิว่าจะลองนะคะ ไม่ตัดทิ้ง ทุกทีพอตัดแล้วใบอื่นจะเหี่ยว เมื่อก่อนเนี่ยปลูกง่ายมากค่ะ ตอนเนี้ยเป็นยังไงไม่รู้ปลูกยากค่ะ หน้าต่างฝุ่นเยอะมากนะคะ ฝุ่นเยอะมากๆเลย แซบตรงนี้ก็ยังงาม นั่นเป็นว่านหางจระเข้นะคะ เป็นว่านหางจระเข้เลื้อยมา ไม่ใช่เลื้อยมาสิ ยาวเหยียดเลย นี่เป็นว่านหางจระเข้เลย ไม่ได้อยู่เป็นอาทิตย์ จากนารายงามค่ะ ตรงนั้นน่ะ ส่วนมะกองข้าว ดอกกำลังจะบาน ย่านางอาจจะไม่อาจจะแหละ จะมีเพลี้ยเป็นล้านเลยนะคะ เป็นล้านล้านตัวเลย นี่ย่านาง มันมากองข้าว วันนั้นนะคะบาน3ดอกก่อนที่จะไปนอนค้างที่โรงแรม มากองข้าวต้นนี้บาน3ดอก ว่าออกดอกเยอะเลย นี่เป็นพริกแมงป่อง ยังไม่ได้รดน้ำที่ใบ คราบของกาแฟ ยังติดอยู่ที่ใบค่ะ เพราะว่าน้องบุ๋มที่อยู่ออสเตรเลียค่ะ บอกว่ากาแฟสามารถที่จะไล่เพลี้ยได้ มีใยแมงมุมด้วยนะคะ นี่ก็คือผักปลังงาม โอ้โห โห งามจังเลย นี่ นี่เลื้อยมานี่ส่วนนี้ก็คือตั้งแต่ปีที่แล้ว ยังไม่ตายหูเม็ดร่วงหมดเลย เม็ดดำๆร่วงหมดเลยค่ะ นี่ไงคะเพลี้ย ที่เป็นจุดสีน้ำตาลแบนๆน่ะมันเป็นเพลี้ย ถ้าไม่รีบกำจัดนะผักปลังจะตาย แล้วก็ คือ เพลี้ยแบนๆสีน้ำตาลเนี่ยมันสามารถที่จะ ดูดน้ำเลี้ยงออกจากใบมะกรูดต้นมะกรูดตายเลย นี่เดี๋ยวผักปลัง เดี๋ยวค่อย เอาลงกระถาง ตอนนี้ยังไม่มีเวลาค่ะส่วนตรงนี้ไม่ใช่มะอึกแล้วล่ะค่ะนี่ เป็นธงเทงต้องถอนทิ้งไม่ใช่มะอึกแล้วถึงได้บอกว่าเอ๊ะทำไมไม่มีหนาม เป็นธงเทงค่ะ ต้องดูก่อนถ้าเป็นธงเทงที่แพงๆอ่ะ จะถอนไปลงกระถาง แต่ถ้าเป็นธงเทงแถวๆเนี้ยค่ะต้องถอนทิ้ง เป็นหูเสือที่งามๆพอตัดยอดไปกินไม่งามแล้วแต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะหูเสือ สักระยะหนึ่ง ใบจะเล็กลง ถ้าหากตอนที่เริ่มปลูก 2-3 เดือนแรกค่ะใบใหญ่มาก เดิมรู้สึกยาว คงเป็นแก้วมังกรค่ะไม่ใช่กระบองเพชร เป็นแก้วมังกรแล้วแหละ นั่นไง หินแก่แล้ว ใบเขียวแล้วค่ะเมื่อกี้เก็บไปให้แมว แมวกินไม่ได้ทั้งๆที่แมวชอบกิน ตั้งแต่แมวไม่สบายค่ะแมวกินอาหาร บางอย่างกินเองไม่ได้ นั่นเป็นพริกปีศาจ ใบเริ่มเป็นแบบนี้แล้วเพราะว่า พริกโต แล้วไม่ได้แยกลงกระถาง ขี้ฝุ่นเยอะนะคะต้องขอโทษด้วยเพราะว่ายังไม่ได้เช็ดเลย ส่วนนั้นเป็นพริกแมงป่องดูสิ เป็นแบบนี้ มันไม่มีใครมาเอาไปปลูกอันนั้นก็เป็นพริกแมงป่องกับพริกปีศาจรวมกันแล้วก็มีบัวบกด้วยต้องขอโทษนะคะ อยากใยแมงมุมจะชักใยทุกวันเลย ยิ่งไปอยู่โรงแรม5 วัน รวมวันที่6คือเมื่อวานมาก็ ไม่ได้มาปัดมาเช็ดตรงนี้ นี่ค่ะ ฝุ่นเยอะเลย ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่ แวะเข้ามาเป็นกำลังใจขอบคุณมากๆส่วนอาการของแมว ก็ต้องป้อนอาหารใช้สลิงนะคะ ฉีดเข้าไปในปาก เมื่อวานนี้เขาก็กินเองได้บ้างค่ะ อาการก็ดีขึ้นแต่วันนี้จะต้องพาไปรับคีโมตอนเที่ยงครึ่งก็ต้องรอดูอาการหลังจากรับคีโมครั้งที่2ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะ